ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสามแปดสามอย่างเธอน่าเหรอ สองเยเว่เห็นสถานการณ์ดังนั้นก็ได้ชี้นิ้วออกไปฉินชิงถงก็กระอักเลือดและกระเด็นลอยออกไปไกลอีกครั้ง จากนั้นก็มองไปที่สี่เยเว่และพูดขึ้นว่าถ้าหากยังไม่ควบคุมลูกศิษย์ของเธอให้ดี อย่างนั้นก็อย่าได้กล่าวโทษที่ฉันจะสั่งสอนแทนเธอก็แล้วกัน สี่เยเว่กวาดสายตามองไปที่ฉินชิงถงและตวาดใส่ด้วยเสียงแข็งว่าหากยังจะกำเริบเสบสารอีกจะลงโทษโดยการกักตัวอยู่ในภูเขาด้านหลังเป็นเวลาสิบปี เวลานี้คู่ดวงตาที่งดงามของฉินชิงถงได้แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มไปหมดแล้วเสียสติลงอย่างที่สุดเหมือนจะไม่ได้ฟังคำพูดของท่านอาจารย์เลยพลันเงยหน้ามองไปที่หลินหยุนอีกครั้งกำกระบี่ยาวในมือแน่นและตะโกนเสียงดังอย่างบ้าคลั่งหลินหยุน นายกำเริบเสบสารมากนักไม่ใช่เหรอ นายหยิ่งยโสมาโดยตลอดไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้ถึงได้เอาแต่หลบอยู่ด้านหลังของคนอื่นทำตัวเป็นไอ้ขี้ขลาดอยู่ได้ล่ะ ในที่สุดนายก็เกิดความกลัวขึ้นแล้วใช่ไหม ในที่สุดนายก็รู้แล้วว่าตัวเองนั้นต่ำต้อยแล้วใช่ไหม นายเองก็รับรู้ได้ถึงรสชาติของการที่ตนเองเป็นมดแมลงแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้านายยังเป็นผู้ชายอยู่ ก็อย่าได้เอาแต่หลบซ่อน ออกมาต่อสู้กับฉันสิฉันจะนำทุกสิ่งที่อย่างที่นายเคยทำไว้กับฉันคืนกลับให้นายทั้งหมดในวันนี้ นายไม่กล้าอย่างนั้นเหรอ นายหวาดกลัวแล้วใช่ไหม ฮ่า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 หลินหยุนอะหลินหยุน นายคงคิดไม่ถึงว่า นายเองก็มีวันนี้ด้วยล่ะสิ ตอนนั้นนายเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าสักวันหนึ่งฉันจะมายืนอยู่เบื้องหน้าของนายอย่างนี้ สายตาของหลินหยุนในที่สุดก็ได้จ้องมองไปที่ตัวของฉินชิงถงเป็นครั้งแรกแล้ว มองไปยังหญิงสาวที่อยู่เบื้องหน้าที่มีรอยคราบเลือดบริเวณมุมปากและกำลังบ้าคลั่งอยู่อย่างที่สุด ต้องบอกว่าการที่พบเจอฉินชิงถงในสถานที่แห่งนี้นั้นหลินหยุนเองก็คิดไม่ถึงเช่นกัน ดูเหมือนว่าหลังจากที่เธอออกมาจากตระกูลฉินออกมาจากเมืองมิหยุนแล้วเธอคงจะพบเจอกับซีเยเว่และทางซีเยเว่ได้รับเธอเป็นลูกศิษย์จากนั้นก็พากลับมาที่สำนักหยุนเยเว่ ฉินชิงถงมีพรสวรรค์ความสามารถในการฝึกฝนวิชาของสำนักหยุนเยเว่อย่างแท้จริง ในระยะเวลาที่สั้นขนาดนี้เริ่มต้นฝึกฝนจากแดนฝึกพลังไม่เพียงแต่จะฝึกฝนสำเร็จเข้าสู่ขั้นยาทองยังจะสูงถึงขั้นยาทองระดับสามด้วย ซึ่งถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว มีหน้าล่ะที่เธอรู้สึกว่ามีคุณสมบัติเพียงพร้อมในการลงมือสังหารหลินหยุนแล้ว แต่ว่าถึงแม้พลังบำเพ็ญจะก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วมากแค่ไหนแต่ก็ยังคงเป็นคนที่ไม่มีสมองอยู่ดี มองไปที่ฉินชิงถงสายตาของหลินหยุนแสดงอาการที่รังเกียจออกมาพร้อมกับเดินเข้าไปหาเธอ ฉินชิงถงเห็นสถานการณ์ดังนั้นแล้วก็พลันตกใจจนร่างกายสั่นไหวไปทั้งหมด เบิกตาโพลงและขับเคลื่อนพลังเบญบำเพ็ญในร่างกายพร้อมกับถือกระบี่ยาวฟาดฟันเข้าใส่หลินหยุนอีกครั้ง หลินหยุนชี้นิ้วออกไปทันใดนั้นฉินชิงถงก็ถูกควบคุมให้อยู่กับที่อย่างเหลือเชื่อไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้เลย หลินหยุนหัวเราะเยาะเดินเข้ามาที่เบื้องหน้าของเธอและพูดขึ้นว่าไม่เจอกันนานพลังบำเพ็ญก้าวหน้าขึ้นไม่น้อยแต่สมองกลับยังคงว่างเปล่าไม่มีการพัฒนาขึ้นเลยแม้แต่น้อย ส่งเสียงฮือขึ้นอย่างเย็นชาสั่นสะเทือนจนกระบี่ยาวในมือของฉินชิงถงร่วงตกลงพื้น หลินหยุนใช้ฝ่ามือตบไปที่ใบหน้าของฉินชิงถงอย่างรุนแรงทันใดนั้นรอยฝ่ามือห้านิ้วสีแดงเลือดก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ฉินชิงถงโมโหขึ้นโดยพลันความเกลียดชังก็พุ่งสูงขึ้นถึงขั้นสูงสุดแล้ว ดิ้นรนอย่างสุดกำลัง เพื่อที่จะลงมือกับหลินหยุน แต่ร่างกายของเธอถูกพลังที่มองไม่เห็นควบคุมเอาไว้โดยที่ไม่มีใครสามารถหลุดพ้นหลบหนีไปได้ หลินหยุนพูดขึ้นอีกครั้งแต่ไหนแต่ไรเธอเป็นคนที่ไร้สมองมาโดยตลอด ฉันเคยพูดเอาไว้แล้วว่าฉันไม่เคยสนใจในตัวของเธอเลยแม้แต่น้อยที่วันนี้เธอมาถึงขั้นนี้ได้เป็นเพราะความผิดของเธอเองทั้งหมด ตอนนี้เธอคิดว่าได้เข้ามาอยู่ในสำนักหยุนเยเว่ พลังบำเพ็ญถึงขั้นยาทองระดับสาม ก็สามารถที่จะแก้แค้นกับฉันได้แล้ว ฉินชิงถงตั้งแต่ต้นจนจบเธอก็เป็นเพียงแค่กบในกะลา มาแก้แค้นกับฉันเธอมีคุณสมบัติเพียงพออย่างนั้นเหรอ เธอถูกขับไล่ออกจากตระกูลเป็นฉันที่บีบบังคับเธออย่างนั้นเหรอ เธอเข้าสู่ตระกูลฉู่ มีความสัมพันธ์ลับกับฉู่เทียนก็เป็นสิ่งที่ฉันบีบบังคับเธออย่างนั้นเหรอ เพราะว่าเธอเองนั้นเป็นคนไร้สมองถูกฉู่เทียนล่อลวงเล่นสนุกอยู่ในกำมือทุกสิ่งทุกอย่างนี้ล้วนแต่เป็นความผิดของเธอคนเดียวแต่เธอกลับคิดจะนำเรื่องเหล่านี้มากล่าวโทษฉันอย่างนั้นใช่ไหม ช่างน่าขันยิ่งนัก ฉันเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าหากไม่ใช่เห็นแก่หน้าของแม่ของเธอ เธอเองนั้น แม้แต่สิทธิ์ที่จะพูดต่อหน้าฉันหรือคุณสมบัติที่จะให้ฉันมองเธอนั้นก็ยังไม่มีเลยเสียด้วยซ้ำไป เธอคิดว่าเธอเป็นใครกัน ในสายตาของฉันแล้วแม้แต่มดแมลงเธอก็ยังเทียบไม่ได้มดแมลงอย่างน้อยก็ยังมีสมองแต่ว่า เธอมีสมองไหมล่ะ เธอมีแต่ร่างกายที่สกปรกที่ไม่มีคุณค่าอะไรในสายตาของฉันเลย โกรธเคืองแล้วใช่ไหม โมโหแล้วใช่ไหม เธอยังจะมีหน้ามาโกรธเคืองอีกเหรอ เธอไม่ลองใช้สมองที่ไม่ค่อยจะได้เรื่องของเธอครุ่นคิดหน่อยหรือว่าทำไมสำนักหยุนเยเว่ที่ไม่เคยมีผู้บำเพ็ญเซียนผู้ชายเข้ามาด้านในเลย แต่ฉันกลับมายืนอยู่ที่แห่งนี้ได้ เธอไม่ลองคิดหน่อยหรือว่าทำไมตอนที่เธอคิดจะลงมือแม้แต่ท่านอาจารย์ของเธอเองก็ยังต้องห้ามเธอเอาไว้ด้วย เธอบอกฉันหน่อยสิว่าสมองของเธออยู่ที่ไหน เปรี้ย หลินหยุนใช้ฝ่ามือตบไปยังใบหน้าอีกข้างหนึ่งของฉินชิงถง อีกหนึ่งรอยฝ่ามือห้านิ้วสีแดงก็ปรากฏขึ้นที่บนใบหน้าอีกครั้ง หลินหยุนพูดต่อว่าฉันจะบอกกับเธออีกครั้งว่าฉันเห็นแก่หน้าของแม่ของเธอ จึงไว้ชีวิตเธอแต่อย่าได้มาพูดจาไร้สาระต่อหน้าของฉันอีกไม่อย่างนั้นความอดทนของฉันก็มีขีดสุดเช่นกัน ถ้าหากมีอีกครั้งต่อให้แม่ของเธออยู่ในที่แห่งนั้นด้วยก็ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้ รีบไสหัวไปซะ หลินหยุนสะบัดท่อนแขนขึ้นในทันทีฉินชิงถงนั้นก็กระเด็นลอยออกไปไกล ซีเยเว่เห็นเหตุการณ์ดังนั้นเงาร่างก็หายวับไปรองรับร่างของฉินชิงถงเอาไว้ในอ้อมอก ฉินชิงถงโมโหเคียดแค้นและอับอายอย่างที่สุดพร้อมกับตะโกนกรีดร้องขึ้นอย่างเสียสติหลินหยุน นายจะต้องไม่ตายดีแน่ ฟู่ กระอักเลือดออกมาอีกครั้งในทันที จากนั้นก็มองไปที่ซีเยเว่พร้อมกับน้ำตาไหลพรากออกมาท่านอาจารย์ท่านจะต้องช่วยฉันสังหารเขาทิ้งซะท่านอาจารย์ฉันขอร้องท่านช่วยฉันสังหารเขาด้วย เห็นสภาพที่น่าสงสารของฉินชิงถงสีหน้าท่าทางของซีเยเว่ก็ย่ำแย่ลงยิ่งนัก จากนั้นก็หันมองไปที่หลินหยุนและพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าชิงถงคือลูกศิษย์ของฉันเห็นถึงสถานะและเกียรติของนายสั่งสอนเล็กน้อยก็ถือว่าเพียงพอแล้วแต่กระทำถึงขั้นนี้มันมากเกินไปแล้ว หลังจากวันนี้ไปฉันไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ไม่อย่างนั้นฉันก็จะไม่เกรงใจแล้ว เมื่อซีเยเว่พูดจบสองเยเว่ก็ตวาดขึ้นเสียงแข็งว่าซีเยเว่ เธอกำเริบเสิบสาร หลินหยุนชูมือขึ้นเล็กน้อยเพื่อขัดจังหวะการพูดของสองเยเว่ จากนั้นสายตาก็จ้องมองไปที่สี่เยเว่ และพูดขึ้นว่าอย่างเธอน่าเหรอ หลินหยุนยิ้มเยาะเธอคิดว่าพลังบำเพ็ญขั้นยาทองระดับแปดอย่างเธอนี้ ทั่วทั้งสำนักหยุนเยเว่นอกจากสองเยเว่แล้วก็ไม่มีใครที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเธอแล้ว วันนี้สองเยเว่ได้รับบาดเจ็บก็ยิ่งไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเธอได้อีกแล้วใช่ไหม เธอคิดว่าเจ้าพระคุณอย่างฉันนี้เธอคิดจะยอมรับก็ยอมรับเธอไม่คิดจะยอมรับก็ไม่คิดจะยอมรับอย่างนั้นเหรอ เธอคิดว่าเธอกำเริบเสิบสานต่อหน้าฉันแบบนี้ฉันเองไม่มีทางที่จะจัดการอะไรเธอได้อย่างนั้นใช่ไหม คู่อาจารย์และลูกศิษย์อย่างพวกเธอนี้ช่างเหมือนกันจริงๆต่างก็ถือว่าตนเองถูกต้องไปทั้งหมด ในเมื่อเธอคิดที่จะไม่เกรงใจแล้วถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสเธอสักครั้งหนึ่งให้เธอลองดูสักตั้ง เธอกล้าไหมล่ะ สีหน้าของซีเยเว่ก็พลันหม่นหมองลงในทันทีมองไปที่หลินหยุนและพูดเยาะเย้ยว่าดูเหมือนว่า นายมีความมั่นใจในตัวเองมากเหลือเกิน นายคิดว่าสามารถเอาตัวรอดออกมาจากสุดล่าทะเลได้แล้ว ก็ไม่มีใครทำอะไรนายได้อีกอย่างนั้นเหรอ ดีเลย ในเมื่อนายต้องการจะลองดู อย่างนั้นฉันก็จะให้นายได้รับรู้เสียบ้างว่าอะไรที่เรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมียอดคน นายจดจำให้ดีนะว่าสถานที่แห่งนี้คือสำนักหยุนเยเว่ไม่ใช่สถานที่ที่นายจะมากำเริบเสิบสารได้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสามแปดสี่เอาชนะสี่เยเว่ เมื่อสี่เยเว่พูดจบลงก็นำตัวของฉินชิงถงโยนไปที่ด้านข้าง จากนั้นก็กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าพุ่งตัวออกไปยังด้านนอกของตำหนัก หลินหยุนเองก็ติดตามออกไปด้วยเช่นกัน จากนั้นสองเยเว่และคนอื่นๆก็รีบออกมาจากตำหนักกันทั้งหมด สามเยเว่ขมวดคิ้วขึ้นและพูดว่าพี่สอง พี่สองพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรให้เจ้าพระคุณสั่งสอนบ้างก็ดีสี่เยเว่นั้นชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้ว สามเยเว่ถึงกับชะงักพูดอะไรไม่ออก ฉันหมายความว่าแบบนี้น่าเหรอ เจ้าพระคุณน่าจะมีพลังบำเพ็ญที่แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นหลายเท่ากว่าตอนที่มายังสำนักในครั้งก่อน แต่ต่อให้แข็งแกร่งมากขึ้นขนาดไหนก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของซีเยเว่อยู่ดี พลังบำเพ็ญของซีเยเว่ตัวเธอเองนั้นแอบที่จะประมาณการเอาไว้บ้างแล้ว ถึงแม้จะเป็นสองเยเว่ก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถหยุดยั้งได้ พวกหล่อนทั้งสองคนมีพลังการต่อสู้ ที่สามารถปะทะกับยอดฝีมือขั้นยาทองระดับเก้าได้ นอกเสียจากว่าเป็นผู้ที่สำเร็จขั้นยาทองระดับเก้าเป็นเวลานานแล้วถึงจะสามารถหยุดยั้งได้ แต่เจ้าพระคุณเพิ่งจะมีอายุเท่าไรเองล่ะ ต่อให้จะบรรลุขั้นแดนเร็วมากขนาดไหนก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของซีเยเว่ได้ ในขณะนั้นเองทั้งสองคนได้ลอยตัวอยู่กลางอากาศ ซีเยเว่ส่งเสียงฮือขึ้นอย่างเย็นชาและยื่นมือออกไปจับตัวของหลินหยุนพลังอันมืดมิดและเยือกเย็นก็ได้โหมกระหน่ำขึ้น หลินหยุนกระพริบตาจากนั้นก็ชี้นิ้วออกไปและเกิดระเบิดเสียงดังตูมตามขึ้นอย่างกึกก้อง หลินหยุนลอยตัวอยู่บนอากาศผมยาวพลิ้วไสวโดยที่สีหน้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ส่วนทางซีเยเว่นั้นถึงกับต้องหรี่ตาลง แม้ว่าเมื่อครู่นี้เธอยังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดแต่ก็ได้ใช้พลังบำเพ็ญที่เทียบเท่ากับขั้นยาทองระดับเจ็ด แต่คิดไม่ถึงว่าจะถูกหลินหยุนรับมือเอาไว้ได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ซึ่งเธอคาดคิดไม่ถึงเลยจริง ฮ่าฮ่า ช่างง่ายดายเกินไปหน่อย แต่ว่าซีเยเว่เองก็ส่งเสียงฮึกขึ้นอย่างเย็นชามองไปที่หลินหยุนและพูดว่ามิน่าล่ะถึงได้คุยโวโอ้อวดในเมื่อเป็นเช่นนี้อย่างนั้นก็ให้ฉันดูสักหน่อยว่า ตอนนี้นายมีพลังความสามารถถึงขั้นไหนกันแน่ พระจันทร์มืด หลังจากที่สี่เยเว่ได้ตะโกนขึ้นนั้นเธอก็ชูมือทั้งสองข้างขึ้นตรงระหว่างคิ้วก็ได้มีลำแสงที่เยือกเย็นปรากฏขึ้นมาทันที ซีเยเว่ในเวลานี้ยิ่งดูเข้มขลังและยิ่งมีความเย็นชามากขึ้นแล้ว เดิมทีเป็นช่วงเวลาเที่ยงที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างจ้าแต่ทันใดนั้นสีของท้องฟ้าก็กลับมืดมิดลงอย่างที่สุด พระจันทร์มืดที่เยือกเย็นได้ผุดขึ้นมาจากทะเลเมฆ อุณหภูมิทั่วทั้งชั้นฟ้าชั้นดินได้ลดลงอย่างรวดเร็ว แสงพระจันทร์สาดส่องมายังพื้นดินราวกับว่ามีเกล็ดหิมะโปรยปรายร่วงหล่นลงมาแล้ว เกล็ดหิมะนั้นก็คือแสงทรงกลดโดยในแต่ละชิ้นต่างแฝงด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่แทบจะทำให้หายใจไม่ออก หลินหยุนเห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะเย้ยมองไปที่ซีเยเว่และพูดขึ้นว่าเหมือนว่าเธอจะลืมสถานะของฉันไปแล้ว การสืบทอดของสำนักหยุนเยเว่ที่เธอได้รับนั้น ก็เป็นเพียงแค่วิชาบางส่วนเท่านั้นเอง วันนี้ยังกล้าที่จะมาแสดงพลังต่อหน้าของฉันอีก ช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเสียจริงเลย วิชาพระจันทร์มืดที่สี่เยเว่แสดงออกมานั้นทรงพลังไร้เทียมทาน ถึงขนาดทำให้ฟ้าดินเปลี่ยนสีมองดูแล้วราวกับว่าเป็นเวลากลางคืนอย่างไรอย่างนั้น แต่มีเพียงแค่ผู้บำเพ็ญเซียนสำนักหยุนเยเว่เท่านั้นที่รู้ว่าการกระทำได้ถึงขั้นนี้จำเป็นจะต้องใช้พลังบำเพ็ญอย่างมหาศาลมากเพียงใด แต่ทุกคนในเวลานี้รวมถึงสองเยเว่ด้วยก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ซีเยเว่ช่างแข็งแกร่งมากเสียจริง โดยสามารถที่จะแสดงวิชาพระจันทร์มืดได้ถึงขั้นนี้ต่อให้ในตอนที่สองเยเว่ไม่ได้รับบาดเจ็บก็เหมือนจะพอแสดงวิชานี้ได้บ้างเท่านั้น ดังนั้นเวลานี้พวกเธอจึงอดไม่ได้ที่จะมีสีหน้าท่าทางที่เปลี่ยนไป นี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเธอได้เห็นพลังบำเพ็ญของซีเยเว่ซึ่งคิดไม่ถึงว่าจะน่าสะพรึงกลัวมากถึงขั้นนี้แล้ว หลินหยุนหัวเราะเยาะแล้วก็ก้าวเดินออกมา พระจันทร์มืด เมื่อเขาได้พูดสองคำนี้ออกมาทั่วทั้งฟ้าดินก็มืดมิดลงไปในทันทีจากนั้นทุกคนก็ได้มองเห็นปรากฏการณ์ที่น่าเหลือเชื่อพระจันทร์สว่างอีกหนึ่งดวงก็ผุดพุ่งขึ้นในท้องฟ้าที่ว่างเปล่า พระจันทร์สว่างดวงนี้ดูเหมือนว่าจะมีขนาดเล็กกว่าดวงก่อนหน้านี้เล็กน้อย แต่กลับมีแสงสว่างจ้ามากขึ้นและยิ่งจะมีแรงดึงดูดมากขึ้นด้วย ทันใดนั้น แสงจันทร์ก็สาดส่องลงมาอย่างนับไม่ถ้วนพระจันทร์สว่างดวงที่ขึ้นมาใหม่นี้ได้เคลื่อนย้ายไปหาพระจันทร์อีกดวงหนึ่งแล้ว พระจันทร์สว่างทั้งสองดวงได้ประสานเข้าด้วยกัน ดวงที่มีขนาดเล็กนั้นได้เริ่มกลืนและผสานเข้าด้วยกันแล้ว ไม่นานนักพระจันทร์สว่างดวงที่มีขนาดใหญ่กว่าก็ได้มืดมิดลงอย่างรวดเร็วและยังได้ผสานรวมเข้ากับอีกดวงหนึ่ง ทันใดนั้นพระจันทร์สว่างสองดวงบนท้องฟ้าก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งดวงแล้ว อีกทั้งยิ่งมีขนาดใหญ่ยิ่งสว่างจ้าและยิ่งล้ำลึกมากขึ้น ซึ่งในขณะที่พระจันทร์สว่างดวงใหญ่ได้ถูกกลืนหายไปนั้นซีเยเว่ที่อยู่บนท้องฟ้าถึงกับส่งเสียงฮือที่ทรมานออกมาและก็กระอักเลือดออกมาอีกด้วย เมื่อหันมองไปที่หลินหยุนอีกครั้งสายตาของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยความตื่นตะลึงอย่างไร้ที่สิ้นสุด ภายใต้ความตื่นตะลึงนั้นยังแฝงไปด้วยความหวาดกลัว หลินหยุนสีหน้าเยือกเย็นสายตาก็มองไปที่ซีเยเว่และพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าเธอคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งมากใช่ไหมแต่ในสายตาของฉันแล้ว เธอก็เป็นเพียงแค่มดแมลงเท่านั้น ตอนนี้ฉันจะบอกกับเธอเอาไว้ วันนี้เธอเผชิญหน้ากับฉัน ถ้าหากจูซือผู้ก่อตั้งสำนักหยุนเยเว่ในอดีตนั้นอยู่ที่ตรงนี้หล่อนคงจะลงมือสังหารเธอไปแล้วเข้าใจไหม สำหรับสถานะพระคุณเจ้าของฉันนี้ฉันเองก็ไม่ได้ต้องการและก็ไม่จำเป็นเลยด้วย สำหรับพวกลูกศิษย์อย่างพวกเธอนี้ตัวฉันนั้นไม่ได้มีความคิดเห็นอะไร สำนักหยุนเยเว่นี้ในตอนนั้นเธอก็เพียงแค่ก่อตั้งขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ต้องการที่จะให้พวกเธอทำอะไรให้กับฉันและยิ่งไม่ต้องการสถานะพระคุณเจ้านี้ด้วย สำหรับฉันที่มาสำนักหยุนเยเว่ถึงสองครั้งนั้น ก็เพื่อต้องการนำสิ่งของของตนเองกลับคืน ฉันไม่ต้องการที่จะไปสนใจเรื่องทะเลาะภายในสำนักของพวกเธอเลย อย่าได้มาขัดขวางฉันไม่อย่างนั้นก็อย่าได้กล่าวโทษว่าฉันไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์เหล่านั้น เมื่อหลินหยุนพูดจบก็หันหลังแล้วย่ำขึ้นไปในท้องฟ้าโดยทิศทางที่มุ่งหน้าไปนั้นก็คือหอว่างหยุน ส่วนคนที่อยู่ด้านหลังไม่ว่าจะเป็นสองเยเว่สามเยเว่สี่เยเว่สิบเยเว่รวมไปถึงอีกหลายคนเวลานี้ต่างก็มองกันไปที่หลินหยุน ด้วยสีหน้าท่าทางที่เปลี่ยนแปลงไปกันทั้งหมด ตื่นตะลึง หวาดกลัว น่าเหลือเชื่อ พวกเธอตื่นตะลึงกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พระจันทร์มืดที่หลินหยุนแสดงออกมานั้นจนถึงขั้นที่ไม่ต้องสงสัยอย่างสูงสุดแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่าหลินหยุนก็แสดงพลังวิชานี้เป็นด้วย อีกทั้งเมื่อเทียบกับพลังวิชาของซีเยเว่ที่แสดงออกมานั้นที่จริงแล้วในด้านของพลังอานุภาพเมื่อเปรียบเทียบกับทางซีเยเว่แล้วอาจจะด้อยกว่าบ้างเล็กน้อย แต่ไม่รู้ว่าทำไมพระจันทร์มืดที่หลินหยุนแสดงออกมานั้นได้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกับพวกเธอทั้งหลาย อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ปรากฏขึ้นนั้นไม่มีอะไรที่แตกต่างกันแต่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน เวลานี้ซีเยเว่ที่อยู่บนท้องฟ้าตื่นตระหนกตกใจเป็นอย่างมาก สีหน้าของเธอดูย่ำแย่อย่างที่สุด จากการประลองฝีมือกันเมื่อสักครู่นี้เธอนั้นสามารถรับรู้ได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของหลินหยุนแล้ว เหมือนว่าเธอจะถูกหยุดยั้งเอาไว้แล้ว อีกทั้งที่สำคัญก็คือสิ่งที่หลินหยุนพูดขึ้นนั้นมีรายละเอียดที่มากมายยิ่งนัก ถึงขนาดพูดถึงจูซือผู้ก่อตั้งสำนักหยุนเยเว่ของพวกเธอด้วย เหมือนว่าระหว่างหลินหยุนกับจูซือผู้ก่อตั้งสำนักของพวกเธอ มีความสัมพันธ์อะไรกันอย่างนั้น แต่จะเป็นไปได้อย่างไรกันล่ะ สำนักหยุนเยเว่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาเป็นเวลาที่ยาวนานจวบจนทุกวันนี้ ส่วนหลินหยุนเพิ่งจะมีอายุเท่าไรเอง เป็นไปได้อย่างไรที่หลินหยุนจะมีความสัมพันธ์อะไรกับจูซือผู้ก่อตั้งสำนักของพวกเธอ แต่อย่างไรก็ตามอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่หลินหยุนแสดงออกมานั้นเหมือนว่ามีพลังอันรุนแรงที่สามารถเอาชนะยับยั้งพลังของเธอได้อย่างไรอย่างนั้น มันช่างน่าเหลือเชื่อมากยิ่งนักคาดคิดไม่ถึงเลยจริงๆส่วนฉินชิงถงที่อยู่ด้านหน้าประตูตำหนักเวลานี้ก็มีสีหน้าที่ขาวซีด ถึงขนาดที่เธอแทบจะไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ในสายตาของเธอนั้นตลอดที่ผ่านมาแทบไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้ โดยแข็งแกร่งถึงขั้นที่ว่าเป็นไปได้ยากที่ทั่วทั้งโลกคุณชังนั้นจะทำให้เธอเกิดความสะพรึงกลัวขึ้น แต่คิดไม่ถึง คิดไม่ถึงจริงๆว่าจะพ่ายแพ้ภายใต้น้ำมือของหลินหยุน เป็นไปได้อย่างไรกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ